กู้เงิน 5 ประเภทสำหรับมือใหม่หัดกู้ ใครที่เพิ่งเริ่มต้นทำงานมาได้สักระยะหนึ่ง เราก็อยากจะมีอะไรเป็นของตัวเองบ้างแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน ไม่ว่าจะเป็นคอนโด ไม่ว่าจะเป็นรถนะคะ หรือใครที่อยากทำธุรกิจ เริ่มต้นการทำธุรกิจ เราก็อยากจะกู้เงินจากสถาบันการเงิน เพื่อที่จะมาต่อยอดทำธุรกิจของเรานะคะ หรือใครที่ทำงานมาสักระยะหนึ่งแล้ว หรือทำธุรกิจมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วอยากออกมาทำธุรกิจอะไรเป็นเพิ่มเติมเป็นของตัวเอง หรือทำธุรกิจอยู่แล้ว อยากที่จะต่อยอดขยายธุรกิจนะคะ เราก็จะต้องมาดูว่าถ้าเรายังไม่เคยกู้เลย เราจะเริ่มต้นอย่างไรสำหรับมือใหม่ที่กำลังจะหัดกู้ค่ะ มือใหม่หัดกู้หลายคนคงจะรู้สึกกังวลนะคะ กับการกู้เงินจากธนาคารเพื่อซื้อบ้านสร้างบ้าน หรือใช้ในจุดประสงค์อื่นๆ เนื่องจากไม่รู้ขั้นตอนในการดำเนินการ บวกกับความกลัวว่าจะกู้ไม่ผ่าน ซึ่งจริงๆแล้วการกู้เงินนั้นไม่ใช่เรื่องยาก เพียงแค่ต้องศึกษาขั้นตอนและทราบเอกสารที่ต้องการใช้ในการยื่นเพื่อกู้เงินจากธนาคาร โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ เอกสารเบื้องต้นที่ต้องเตรียมเมื่อจะกู้เงินธนาคาร 1. บัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรประจำตัวข้าราชการ ตัวจริงพร้อมสำเนา 2. สำเนาทะเบียนบ้านตัวจริงพร้อมสำเนา 3. ใบเปลี่ยนชื่อสกุลถ้ามี 4. สำเนาทะเบียนสมรส ใบหย่า ใบมรณบัตรของคู่สมรสถ้ามี 5. สลิปเงินเดือนตัวจริง ย้อนหลัง 3 เดือน 6. Statement ตัวจริง ย้อนหลัง 6 เดือน 7. สำเนาหลักฐานการปิดบัญชีหนี้เครดิตบูโร ถ้ามี 8. หน้าสมุดธนาคารบัญชีที่เงินเดือนเข้า 9. ใบรับรองเงินเดือน ตอนนี้นะคะ ใครที่ทำงานประจำก็จะมีเรื่องของสลิปเงินเดือน มีเรื่องของใบรับรองเงินเดือน แต่ถ้าคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว หรือทำฟรีแลนซ์เป็น SME อะไรต่างๆนะคะ แล้วเราอยากกู้เงิน เราก็สามารถที่จะกู้ได้โดยดูจาก statement ค่ะ statement ตัวจริงย้อนหลัง 6 เดือนที่เงินเข้าเงินออก 6 เดือน แบงก์ก็จะดูตรงนี้ด้วยนะคะ เตรียมเอกสารแล้วไปไหนต่อ จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าขั้นตอนต่อไปจนถึงจุดหมายปลายทาง หรือแม้กระทั่งจุดเริ่มต้นจะขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ในการกู้เงินประเภทการกู้ ซึ่งโดยปกติแล้วจุดประสงค์ในการกู้เงินจากสถาบันการเงินที่คนนิยมกู้จะมีอยู่ไม่กี่อย่าง เช่น กู้เงินเพื่อซื้อบ้าน คอนโด เพื่อสร้างบ้าน ซ่อมแซมบ้าน และรีโนเวทบ้าน กู้เงินเพื่อซื้อรถ กู้เงินเพื่อธุรกิจ โดยแต่ละประเภทก็จะใช้เอกสารในขั้นตอนเบื้องต้น ดังที่ได้กล่าวไป แต่อาจจะแตกต่างด้วยรายละเอียดอื่นๆ เช่น ในเรื่องของดอกเบี้ย ความยากง่าย รวมถึงเอกสารเพิ่มเติมขึ้นอยู่กับธนาคารที่เราเลือก ดังนั้นจึงต้องแยกรายละเอียดตามประเภทการกู้เงินดังนี้ ประเภทการกู้เงิน 1 กู้เงินเพื่อซื้อที่อยู่อาศัย ขั้นตอนแรกๆของการซื้อบ้านและคอนโดคือเลือกบ้านที่ตรงกับความต้องการของเราก่อน โดยคำนึงถึงทำเล ราคา และสิ่งอำนวยความสะดวก หรือแม้กระทั่งชื่อเสียงของผู้พัฒนาโครงการ แล้วลองคำนวณวงเงินกู้ที่เหมาะกับความสามารถเสียก่อน รวมถึงเตรียมเงินไว้ล่วงหน้าสำหรับค่าเงินดาวน์ รายจ่ายที่มากับการโอน ค่าธรรมเนียมต่างๆ จากนั้นจึงวางเงินจอง และทำหนังสือสัญญาซื้อขายกับทางโครงการ หลังจากนั้นจะเข้าสู่ขั้นตอนการขอกู้เงินจากธนาคาร ซึ่งวิธีการเลือกธนาคารนั้นหลักๆให้พิจารณาจากธนาคารที่มีอัตราดอกเบี้ยต่ำที่สุด โดยส่วนใหญ่จะเป็นธนาคารรัฐ เช่น ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และธนาคารออมสิน ธนาคารที่ใช้ประจำเพื่อเพิ่มโอกาสได้วงเงินกู้ที่สูง ธนาคารที่ใกล้กับทรัพย์ที่จะซื้อการดำเนินงานจะรวดเร็ว เพราะธนาคารจะรู้จักกับอสังหาที่เราต้องการดี เมื่อเลือกธนาคารได้แล้วก็นำเอกสารข้างต้นไปยื่นกู้กับฝ่ายสินเชื่อ เพื่อซื้อที่อยู่อาศัยของธนาคารนั้น เพื่อแสดงความจำนงขอกู้ จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะไปสำรวจและประเมินราคาบ้านที่จะนำมาจำนองเป็นหลัก และแจ้งผลการอนุมัติขอกู้เงินให้ทราบ ถ้าได้รับอนุมัติเงินกู้ก็จะต้องติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อลงนามในสัญญากู้เงินและสัญญาจำนอง นัดวันทำนิติกรรมจำนองที่สำนักงานที่ดิน โอนกรรมสิทธิ์และจดจำนองที่ดิน เมื่อแล้วเสร็จทุกขั้นตอนของธนาคารก็จะให้เงินแบบแคชเชียร์เช็ค เพื่อให้เราจ่ายเงินคงเหลือให้โครงการ และต่อไปเราก็จะมีหน้าที่จ่ายผ่อนให้แก่ธนาคารในทุกๆเดือนค่ะ 2. กู้เงินเพื่อปลูกสร้างบ้าน สำหรับการกู้เงินเพื่อปลูกสร้างบ้านก็จะมีรายละเอียดที่ต่างไปจากการกู้เงินเพื่อซื้อบ้าน เพราะการกู้เงินเพื่อซื้อบ้าน เพียงมีเอกสารทางการเงินที่สามารถยื่นให้กับธนาคารประเมินในการกู้สินเชื่อ ก็สามารถกู้ซื้อได้ ในขณะที่การกู้เงินเพื่อปลูกสร้างบ้าน จะต้องพิจารณามากกว่านั้น และมีเอกสารเพิ่มเติม เพื่อประเมินมูลค่าการก่อสร้างบ้าน เช่น แบบบ้าน สัญญาว่าจ้างผู้รับเหมา โฉนดที่ดิน ใบอนุญาตการก่อสร้าง ซึ่งแนะนำให้อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมที่กู้เงินสร้างบ้านอย่างไรกับกู้เงินกับธนาคารไหนนะคะ ก็ไปดูกันนะคะ 3. กู้เงินเพื่อซ่อมแซม รีโนเวท ต่อเติม จริงๆการกู้เงินเพื่อซ่อมแซม รีโนเวท ต่อเติมบ้านก็ไม่ได้มีรายละเอียดแตกต่างจากการกู้เงินเพื่อปลูกสร้างบ้านค่ะ เนื่องจากที่ทำอยู่บนที่ดินเดิมเช่นเดียวกัน สิ่งต่างๆในเรื่องของวงเงินกู้ ธนาคารก็จะปล่อยให้เราแน่นอนว่าน้อยกว่า โดยจะอยู่ที่ 85% ของราคาประเมินสำหรับเอกสารประกอบที่ต้องใช้ในการยื่นกู้ทั้งหมดนะคะ เราก็สามารถที่จะดูได้นะคะ หรือไปติดต่อธนาคารธนาคารก็จะบอกเลยว่าเอกสารเพิ่มเติมในการที่ขอสินเชื่อเพื่อสร้างบ้านต่อเติมซ่อมแซมบ้านนะคะ มีอะไรบ้างก็อาจจะต้องมีแบบมีพิมพ์เขียวที่เราจะให้ทางธนาคารดูนะคะ แล้วก็ตกลงกับผู้รับเหมาราคาประมาณเท่าไหร่ ก็จะดูจากตรงนั้นนะคะ แล้วก็จะประเมินราคากันเพื่อที่จะให้เงินกู้ในเรื่องของการซ่อมแซมรีโนเวทบ้าน หรือเพื่อปลูกสร้างบ้านค่ะ 4. กู้เงินเพื่อธุรกิจ ธนาคารพาณิชย์หลายแห่งเปิดโอกาสให้สำหรับผู้ที่ต้องการสร้างธุรกิจเป็นของตัวเอง โดยมีสินเชื่อหลากหลายให้บริการ เช่นสินเชื่อเพื่อธุรกิจทั่วไป สินเชื่อเพื่อการค้าระหว่างประเทศ สินเชื่อเพื่อผู้ประกอบการรายย่อย SME และสินเชื่อที่รองรับกับผู้ที่อยากกู้เงินเพื่อสร้างหอพัก อพาร์ตเมนต์ แมนชั่น หรือโรงแรมไว้บริการ โดยจัดอยู่ในหมวดหมู่สินเชื่อเพื่อผู้ประกอบการ ภายใต้ชื่อต่างๆ ตามแต่ละธนาคารจะกำหนดนะคะ โดยเราจะมาพูดถึงเฉพาะการกู้เงินเพื่อสร้างอสังหาให้เช่าว่าจะต้องมีเอกสารอะไรบ้าง แน่นอนก็ต้องมีเอกสารเบื้องต้นที่เราแนะนำไปเพิ่มเติมมาก็จะมีประวัติผู้กู้ ประสบการณ์ในการดำเนินธุรกิจ กรณีบุคคลธรรมดา กรณีนิติบุคคล เช่น สำเนาหนังสือรับรองบริษัท อายุไม่เกิน 3 เดือนนับตั้งแต่วันที่ออกเอกสาร สำเนารายชื่อผู้ถือหุ้น สำเนาหนังสือบริคณห์สนธิ สำเนาบัตรประชาชนของผู้มีอำนาจลงนาม ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ 5. กู้เงินเพื่อซื้อรถค่ะ สำหรับผู้ที่อยากซื้อรถป้ายแดงแต่ไม่สามารถจ่ายเงินสดทั้งก้อนได้ในทันทีการกู้เงินจากธนาคารหรือสถาบันการเงินเพื่อนำมาซื้อรถก็เป็นอีกหนทางหนึ่งที่ช่วยคุณได้ ซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็จะนิยมกู้เงินจากไฟแนนซ์เนื่องจากอัตราดอกเบี้ยที่ถูกกว่า ใช้เอกสารน้อยกว่าการกู้เงินจากธนาคาร แต่อย่างไรก็ตามการกู้เงินเพื่อซื้อรถจากธนาคารนั้นก็มีข้อดี คือได้เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์รถทันที ในขณะที่การซื้อผ่านไฟแนนซ์เราเป็นแค่ผู้ถือครองเท่านั้น ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นอาจเสียเพิ่มมากกว่าเดิม ในส่วนเอกสารที่ใช้ในการประกอบยื่นกู้เงินจากธนาคาร ก็จะมีเอกสารจำพวกบัตรประชาชนทะเบียนบ้านสมุดบัญชี statement การเงินย้อนหลังอย่างน้อย 6 เดือน สลิปเงินเดือนหรือใบรับรองเงินเดือนอย่างที่แจ้งไปเมื่อเบื้องต้นนะคะ หลังจากเอกสารพร้อมแล้วก็จะติดต่อทำเรื่องกับธนาคารที่ต้องการกู้เซ็นเอกสารและรออนุมัติจากธนาคารไม่เกิน 5 วัน เมื่ออนุมัติแล้วก็จะกู้เงินได้เลย แต่จะบอกว่าการกู้เงินเพื่อซื้อรถใหม่นั้นจะไม่ได้เงินกู้เต็มราคา และเราต้องวางเงินดาวน์ 15-25% ของราคารถนะคะ ใครที่อยากซื้อบ้านหรือทำธุรกิจอะไรก็ตามต้องมีเงินดาวน์ด้วยนะคะ เราก็ต้องเก็บเงินไว้ดาวน์ด้วย เพราะว่าเราก็จะไม่ได้เต็มร้อยนะคะสำหรับกู้เพื่อซื้อรถซื้อคอนโดซื้อบ้านหรืออะไรต่างๆ เราอาจจะได้ประมาณสัก 85% ดังนั้นเราก็จะต้องมีเงินดาวน์เก็บเงินดาวน์ไว้ก่อนที่เราจะกู้ซื้อ สุดท้ายไม่ว่าจะจุดประสงค์ในการกู้เงินจะคืออะไร สิ่งสำคัญอันดับแรกที่เราควรทำเพื่อให้สามารถกู้เงินจากธนาคารได้ผ่านฉลุยก็คือการสร้างประวัติทางการเงินที่สวยงามค่ะ เพราะเมื่อประวัติทางการเงินของคุณดีแล้ว ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เงินเดือนหรือฟรีแลนซ์ก็ย่อมไม่ใช่ปัญหา โดยเฉพาะกับการกู้เงินเพื่อซื้อบ้านและคอนโด หรือกู้เงินเพื่อสร้างที่อยู่อาศัยค่ะ ก็จะต้องสร้างนิสัยในเรื่องของการเงินที่ดี ประวัติทางการเงินที่ดีนะคะ ก่อนที่เราจะกู้เงินมาซื้อสิ่งที่เราต้องการนะคะ เราก็จะต้องคำนวณคิดดีๆก่อน เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่อยากที่จะวางแผนทางการเงิน วางแผนชีวิตนะคะ โค้ชก็จะมีคอร์สนะคะ คอร์สสัมมนาพิเศษนะคะสำหรับเรื่องของการเงิน 360 องศานะคะ ใครที่อยากที่จะปลดล็อกชีวิตของตัวเอง ปลดล็อกชีวิตติดหนี้ mindset ที่ดีของมหาเศรษฐี การเงิน การวางแผนทางการเงิน การวางแผนชีวิตต่างๆ อยากเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่นะคะ แล้วก็การหารายได้เพิ่มเติม การเงินครบ 360 องศาเลยค่ะ และที่สำคัญเมื่อเรามีเงินแล้ว เราจะเอามาต่อยอดทำให้เงินนั้นงอกเงยได้อย่างไร ใครที่อยากที่จะไปต่อนะคะ อยากที่จะเรียนรู้เปลี่ยนแปลงตัวเองทางด้านการเงินที่ดี ถ้าเรามีนิสัยทางการเงินที่ดี มีวินัยทางการเงินที่ดี เราจะเป็นคนที่มั่งคั่งและร่ำรวยได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่กำลังที่จะปลดหนี้ คนที่กำลังที่จะอยากที่จะกู้เงินเพื่อทำธุรกิจหรือเพื่อที่จะมีสินทรัพย์อะไรที่จะเป็นของตัวเราเองนะคะ ฝากไว้นะคะสำหรับบทความดีๆ ข้อคิดดีๆนะคะ ช่องโค้ชเอสอนการเงิน การเงินง่าย ถ้าคุณเข้าใจชีวิต โค้ชเอ Easy Money